สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะมื้อนี้ก็มากับหมู่นะคะ เพื่อนรักค่ะหมวยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel ค่ะ
ลากาต้าค่ะ
สวัสดีครับฉลาด Channel ครับ
ค่ะ
พัดสามเลยมื้อนี้
เอออันแต่ว่าก็มีน้องเหมยอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นไปซื้อของนะคะมื้อนี้ก็มาบ้านพี่ตั้มมีนะคะ พี่น้องก็เลยกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นอันพี่ตั้มค่ะ
นั่ง
เอาเลยเนาะ
เอ้า
อันนี้พริกบ่เนี่ย
บ่ต้อง บ่แม่นโอบอกว่าบ่ต้องเว้าหลาย กินอย่างเดียวบ่
เออเว้าแล้วก็กิน
เออเว้าแล้วก็กิน
อันนี้พริกบ่เนี่ย
ค่ะ บักพริกกันแล้วเนี่ย
บ่แม่นอันนั้นเดะล่ะบ่แม่นพริกไทยเดะล่ะ ไม่ใช่ไอ้เหมยเดะ
<laughs> อุ้ยเหนียวพันยันไส้ไว้จักนี่คือเหนียวแต่
อุ๊ย ป๊าดข้าว
เอาพริก
ว่า
ปุ้นคือยาวแท้
ไทยไปใส่ ตำบัก
แม่น
เออ
ม่วงบ่
สิยาวฮอดเดชพู้นบ่นี่ โอ๊ยตาย
โอ้ยตอนนี้นะ
ว้าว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 
แล้วบัดนี้
โอ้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 
ว้าวว้าว
<laughs> ดีดใส่ตา
เอออย่าว่าให้กันเด้อค่ะ หิว เอามวย
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ เอา เอาก่อนเลยหัวหน้า มันจั่งอั่นใกล้ เออ
เอาก็แล้วให้หมู่นะอู้คือเอาหลายแท้
อุ๊ย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อุ้ยอยากใส่มือเว้ย
กินข้าวมันไก่พี่ตั้มแล้วนำถ้วยหนึ่ง จานหนึ่ง
บ่ ขออนุญาตใส่มือเด้อเพื่อน
เอาเลย ได้หมด
โอ้ย
อืม
ตาอ้ายเอาของดีมาให้นั่น
อุ
เอามาแหน่
อ้าวมานั่งหลังบ่
๊ย
อู้เข้าหลายแท้
ป๊าด
อันนี้คือเราคนละหน่วยกันบ่เนี่ยไอ้เบาแดงเอาของมาให้พี่น้อง
อ้าโถ่
เอาแม่ตาผู้เดียวโลด
ของแซ่บ
มันจั่งปัง
เอาเอาหัวหน้าเอา
แซ่บคือพริกบ้านไอ้เบาแดงบ่เนี่ย
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อุ้ยขออนุญาตจับเด้อ
ส่ำมากินบุญบ้านพี่ตั้ม ไล่กินบุญบ้านมาเรื่อยๆ
<laughs> เออ เอาไว้ข่อยซะก่อนตัวตัวนี้ข่อยจะเอา
เอ อ
ตัวนี้จะเอาไปเจ้า
อื้อหือขอบคุณหลายๆ
อืม
โอ้
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
ตักให้ พี่น้องว่าอั่น
<laughs> นิดนึงซ้ำนี่ได้อยู่
สิมาตักแต่ข้าวปุ้นนี่ก็ห้านาทีแล้วเดะนี่
เออยามในสิเย็นหรือว่าอีกละ
เอาแม่ต้าได้แล้วบ่ <laughs>
อุ้ยเหนียวอีหลีเส้นเพิ่นนี่
ผักแข้งขม
ตัดก็บ่ขาดเลย
แม่นแม่น
เออเนาะ
เหนียวพันยันไส้จริงๆ
เออตัดบ่ขาดเลยพูดจั่งใดล่ะนี่คือยากแท้
ร้านอื่นข้าวปุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านนี้เป็นอาจจะเป็นแบบหนังเทียมเด้อจ้ะ <laughs> นี่มันยืนกำหมัดอยู่
เออ ข่อยว่าเราเอาหนัง
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาหนังมาอันนี้บ่เออ
มันยาว มันยาวโพดไง
บีบจังอันนี้จั่งใดก็บ่อันเนี้ย
อะไรลูกโอ้ยนะทำงานก่อนนะ
มานี่ค่ะลูก
ได้ไหมคะให้นะทำงานก่อนนะ โอเคไหมเอ้ยเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
อ่ะ
อย่าไปกวนป้าป้าเขาคนแก่
ขอโทษนะ <laughs> อุ๊ยตาขอโทษ
เอาแม่หัวหน้า
จงไว้ตานิดเดียว
โอ้ย
ตาเบิดเบิดถ่ายแล้ว
นี่อยากไอตามันสิสดอันนี้เด้อยกถาสดนะ อันนี้ให้เขาบอก
เบิดเดี๋ยวบ่ขายให้เออ
โอ้ขอบคุณหลายๆโอ้
ตามันนี่เขาจะเอาให้
ซิมน้ำปลาร้าก่อน
เออ อืมอืม
ซิมน้ำปลาแดกก่อน
ขออนุญาตอยู่ข้างหลังเด้อจ้ะ พี่น้องว่าอันคือบ่ตั้งกล้องแนวนอน โอ้
บ่บ่อยากตั้ง
<laughs> บอกมาจากต่างจบไปมานะ
มาค่ะพี่น้องเว้าแล้วก็กินค่ะ
อือหือ
อืม
แซ่บ
ผักกาดจองก็หวานดีนะบ่
นัวนัว โอ้เอาผักก้านจองให้เขาหน่อยเขาอยากกิน
ผักกาดจองอัน
ใส่มือรวด
ผักกาดจองอัน
เอา
ให้เบาแดงได้เนี่ย
ขอบคุณมาก
อืม
โอ้ย
บ่
เศร้าอยาก
ไอ้เล่ามาบ่
ไปซื้ออยู่ตลาดพี่บูลเมื่อวาน
อืม
ว่าจะมากินกับอัน นี่อย่างก็ซอยจุ
อืม
โอ้
โอ้เป็นไงจ๊ะ
อุ้ยบ่ได้เอาทัพพีมาเนาะมันก็ตักยากเนี่ย อืม ใส่มือซะโลด บ่คุยกันเลยเด้อค่ะ กินอย่างเดียวค่ะ
อืม ดีใจเนาะค่ะมื้อนี้อ่า ตาเพิ่นมาเล่นนำเนาะค่ะเพิ่นมาหกร้อยกิโลเด้อค่ะมาจากบึงกาฬเนาะ
นั่นค่ะ
พากันมาเล่นบ้านพี่ตั้มเนาะจ้ะมาบุกบ้านพี่ตั้มมี่ได้ข่าวว่ามาแพ็คของซอยบ่มื้อเช้านี้
อืม อืม
ออเดอร์ปังแห้ง
อืม
ลมแห้งเนี่ย
อืม ลมค่ะค่ะพี่น้องคือฝนสิตกไงค่ะนั่งกินอยู่ใต้ต้นบักม่วงพี่ตั้มค่ะ
โอ้โหตั้งฮอตก่อนมา
หอมบักม่วง
ห่มบักม่วง
มีบักม่วงบักม่วงดกพร้อมจ้ะ
อืม
แซ่บดีป่ะ
มะม่วงเขียวเสวย เมื่อคืนก็กินนะ ดกมาก
มึงดีล่ะบ่ได้บริการหมู่เลยเอาตักเอาเองเด้อจ้าเด้อ
โอ้ปรุงเองป่ะเนี่ย
ปรุงเอง
โอ้แซ่บป่ะ
อืม
อื้อหือ
เอาไปสิวะกูบ่ให้หมู่กินแน่กูสิวะ อืม
แซ่บ เส้นเหนียวนุ่มแห้ง
อืม
โอ้
เหนียวพันยันไส้
เพื่อนเรามาครบแล้ว ครบแก๊งเลยนะ
เหมยเหมย
เส้นเหนียว
เหมยกินพุ่น
ครูเหมยไปตลาดมาตลาดอ่าตะการนะจ๊ะที่ว่าของปลาหลายๆ ขออนุญาตเด้อซดน้ำก่อน น้ำมันเป็นตะนัวแห้งนะโอ้
อืม
โอเอที่ไหนก็แซ่บ
ปาด
อืม
โอ้แซ่บแซ่บ
บักแข่งอ้ายอุตส่าห์เอามา
เอาแม่
อืม หวานอ่ะ
ไม่ไม่
อื้อหือ
เมื่อกี้กิน
บุญบ้านบุญบ้านนี่ต้องกินข้าวปุ้นเด้
ข้าวมันไก่มาแล้วถ้วยหนึ่ง
บุญบ้านต้องมีข้าวปุ้นค่ะ
ยังแซ่บเลย แสดงว่าแซ่บอีหลีด้วยเนี่ย ขนาดอิ่มแหละ เหมยมากินบุญเหมย
เหมยเหมยมามา
เหมยไม่แม่กินบุญบ้าน
ครูเหมยมาไกล <laughs> มาจากสุรินทร์นะคะ ขอต้อนรับนักร้องสาวพราวเสน่ห์เหมยลี่พาแซ่บค่ะ <laughs> มามามา
อ
นี
ื
่
ม
ลุมเลยบอ
นี
ส่วัสดีค่ะอุ้ยพี่ตา
ให้ครูเหมยเปิดสวัสดีเป็นภาษาอันนี้เบิ่ง
ฮะ สักเมนบ่
เออ
เมย
สวัสดีไม่เอาบองปะโอนกรุบกรุบคะเนียนด้วยจ้า
เมยเมย
ของแท้
จ้า
เอาจาน
เด้อจ้ะเนาะพอเปิดภาษาไปทำไม
เมย เมยเอาจานเหนื่อยได้บ่
เอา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 มาให้ซิมเบิ้ง
ลมแห้งเด้อมื้อนี้เด้อ
พี่หมวยทำบ่
เออเออ บ่คุ้มไอ้อะไอ้อาจารย์โอเพิ่นเฮ็ดนะหัวหน้า
อ๋อ
จานโอ้ยเฮ็ดหยัง
โอเพิ่นเฮ็ด
มามามาให้ซิมเบิ้งแน่
อู้
เอา
โอเอก็สิเอาในถาดบ่บัดนี้
เออ
เอาโลด
เจ้าของของเอาในถาดโลดเอาให้น้อง
เออ
มา
เอาซิมซิม
ตัวนี้บ่ทันได้ใส่ดอก
บุญบ้านนะมันต้องกินข้าวปุ้นนะมันต้องกินข้าว
อือ
ก็สิว่า
ปุ้น
หือ
หาดหัวกันซะหน่อยเนาะ
<laughs>
อืมผัก
ขอโทษเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวซดน้ำ ซดน้ำ
อืม
โทษหลายๆเด้อจ้ะอาจสิซี้ซ่านนี่บ่แม่นเผ็ดแรงเดะเป็นหวัดนะหมวยหมวย
มันกระจอกนี่หวานแฮง
เอาเลย
ลมก็แห้งแห้งค่ะพี่น้อง
อืมลมแรงคัก
ต้มแห้ง
อืม
อืม เด้อ อืม
โอ๊ยเบิดบัดนี้บักม่วงโลน
เบิดเลย
เอา
เบิดโอ้ย
เบิด
โอ้ยกระเด็นใส่หน่วยตาบ้านนอน
เบิดบัดนี้
โอ้ ย
เอ้าผมม่วงเหี่ยวเหรอ
เอ
เออ
อ
กินนี่ใต้หัวม่วงวะเนี่ย
โอ้
อวสานข้าวปุ้นละโอ้เอ้ยบัดนี้
แรงมาก
โอ้ยพี่น้องไปละค่ะเปียกหมดยอดค่ะน้ำปลาแดก ไปละค่ะบ๊ายบายโอ้